เอา ใส่ อืมบะจ่าง มีอะไรวะ
อะไรนะคะ
สตรอเบอรี่ อร่อยปะ เยอะไป
เยอะไปอ้วน <laughs> น่าจุ่มเยอะไป
ไหน หนึ่งสองสาม ค่ะ
แต่คนญี่ปุ่นเขาชอบกินถั่วงอกกันนะ อ๋ออันนี้ทางอันนี้เหรอ
เธอจะมาแกล้งฉันเหรอ
เนี่ยเขาบอกทำแบบพี่สโนว์
น้อยสวยสอง เฮ้ย
Thank you.
ไม่กัดเลยอ่ะ
ตั้งแต่ธนบัตรให้น้องนะ
เอารถไฟจ้า
ご利用いただきましてありがとうございます。次は
วันนี้เราจะมาหยอดกับฟองเราจะไปดูข้างในกัน มีงบสามร้อยเยน น่ารักมาก ไปจ้า อุ้ย น่ารักมากเลย
เราจะไปไหนกันคะ
คลองตำลุ
อยู่แถวไหนคะ
โอ้ย
โอซาก้า
โอ้โหโทษ
เนว เนวตู้นี้มีโค้กซีโร่ มีโค้กซีโร่
Otaru. We will be stopping at Kotoni, Teine.
南小樽に停まります。
The next stop is Otaruchinko. Watch your
บอกไปทางไหนคะ พ่อลูกหลงปะเนี่ย อ่า ถ่ายกับพี่สโนว์
เฮ้
ถ่ายกับพี่สโนว์อีกรอบนึง
เป็ดเก๊ปะเนี่ย
โน้ตจับน้องด้วยดิ ลงโชว์
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก็
อ่าพูดไทยได้เลย
เดี๋ยวก็จะหาว่ามันหมู
You're so cute. Oh, thank you, girl. Hi. Welcome to Japan. ขอบคุณครับขอบคุณครับ Thank you. Unbelievable. Okay.
โอเค
เขาบอกอ้วนจังเขาบอก อย่างงี้
I'm glad to see you. Thank you so much. I'm very happy. Thank you. ขอบคุณครับ
โอ้ เฮ้ยลืมไปเอาแว่นมาดีกว่า
นี่เราจะไปซื้อถังหูลูก อ๋อ
อ๋อไปไหน
จักจังมา
นี่ กินได้เลย
อืม อันนี้คือเอาเอาเผาเลยเนี่ย
ซื้อมาคุเต้
อ๋อ นี่ไงน้ำมัน อ๋อ
เครื่องบิน
เออ
อันนี้ใช่ปะ
ของโน
สิบสอง
โชยุราเมงอ่ะโชยุ
นั่งเลยฮะ
อ้าวมิโซะ
อาริกาโต
セットです。
はい。อุ้ย いただきます
เฮ้ย แฟนโนมีคนอื่น ไม่มีประโยชน์แล้ว
เอาเอาอันไหน ตอนนี้นะคะก็จะพาไปกินซูชิสายพานค่ะ เก้าร้อย เมตร เป็นเราช้ำจะวูบ ไก่แรปเปอร์เป่าวุ้นจิ้น ไก่ไก่แรปเปอร์เป่าวุ้นจิ้น
ไก่แรปเตอร์เปาที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นลาเป้เหรอ ทำถ่ายรูปค่ะ
ไปซูชิกันครับ
นั้นเราก็จะมาถึงร้านชูชิสายพานนี้ อาหารแล้ว
อืม โนอะไรมั่ง
มีอะไรบ้าง
ขอต้อง
เฮ้ยมันมันมันอยู่ยังไงอ่ะ
Thank you.
เออเออเขาเติมวาซาบิมา
Good morning.
นี่เราจะไปสนามบิน สนามบิน
เอาหมอนเปล่า
เอา
โอ้โหเข้าที่เข้ามุมเลยนะ ถึงแล้วว่า
เร็ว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 อีกหนึ่งวินาที
ไหนอะหมีไม่ออกมาที
หนี
หมีอุ้ย
มีมากัดกวางมากวางมา
มา นั่งบังหน้าเลย
เราจะมากดน้ำก่อน ก่อนไปก่อนกลับบ้านเราเหลือตังค์อยู่แค่นี้ยังจะอุตส่าห์มากดอีกเลิศมากค่ะ นี่นะอันนี้ น้ำพริก
กดดีขาดอีกเท่าไหร่
ขาดอีกห้าอ่าขาดอีกอ่าอีกสอง ให้เขารับปะ
อืมเนี่ยสองอัน
อันนี้สองอ่า สามสิบสี่สิบ
ครบแล้วเนี่ย
ฮะ เนี่ยนะ ยี่สิบ สิบยี่สิบสามสามสิบสี่สิบห้าสิบจบมะ ไป เอาในมีเหรียญห้าสิบใหญ่ปะ ห้าสิบใหญ่นี่ไงโอ้ย อันนี้นะ สามสี่ ไม่ไม่